ขับรถผ่านยามใดใจอาวรณ์ลำตะคองเมืองมองด้วยใจว่า เคยเรียนจอดทุกครั้งยามที่ผ่านมาแดนต้นป่าไม่เตือนแต่เตือนใจ มองภาพถ่ายยามใดใจมันเศร้า โอ้น้องเราน้ำตาตกใน บ่อาจลบเลือนไปจากหัวใจ น้องยังจำได้วันที่อ้ายจากไป วิ่งไฟฟ้าหมอกหนาก็ลมหนาวใจดำเจ็บเศร้าด้วยใจเหมือนเรา ก็ไปเรื่อยเถื่อนภาพยังคอยเตือนที่หา นั่งหูมองฟ้าแต่ยังเตือนหน้า จักกำยังน้องมาตวงจักกำยังน้องมาตวงเอาไปไม่ที่บอกกันเก่าว่าเอาเรามันยังนึกถึงกันบอกไปเอาหัวใจเอาวางคงถ้าเราจะเป่าเมื่อน้ำกันถ้าเราจะเป่าเมื่อน้ำกันที่กันเตือนละเมื่อแต่ ที่นะคะนี่มองที่มอง เลือดแก้มไอเป็นยังแดง ปวดร้าวน้องยังจำได้ มาลองให้น้องตั้งใจ แล้วมาตัดเยื่อใยแต่เราลุ่มลำตะกองแล้วมาตัดเยื่อใยแต่เราลุ่มลำตะกอง อย่ามองหน้าเน็ตแต่หน้าอย่ามองหน้าเน็ตแต่หน้าแม่จำภาพรู้เลยเจ้าแก่น้องใจอาจจะมาคนเดียวมันจะไว้มาเที่ยวคนเดียวเดียวบอกว่าเราก็ที่งานที่งานเราไม่ไม่น้ำนั่นแหละมันยังเจ็บมันน้ำตาคอด้วยน้ำดวงเดียว นานราแนน ดาราคืนเดียว ที่ให้ดูสดใส ตั้งใจแล้วนำคนติดตามมองแล้วสุขใจ หนึ่งของอย่างไรสุดสู่ใจคนไทยบ้านเฮา หนึ่งของอย่างไรสุดสู่ใจคนไทยบ้านเฮา แท้จริงคือสาวตัวดำจำแจวปลาร้า แค่คันแท้ดาวขึ้นเวทีสมบทเป็นนางลงจากเวทีคืนนี้ก็คือภาพเก่าเป็นสาวบ้านเฮาที่ดินถิ่นท้องนา รับบทดาราที่สมกับหาราคาแพงแท้แค่การแสดงเพลงโชว์ราตรีแค่นี้ละนะ คืนนี้จบลงก็คงกลับไปใส่ชุดเจ้านะสมกับฉายาที่คนเรียกว่าดาราคืนเดียวสมกับฉายาที่คนเรียกว่า ดารา คืนเดียว ขอบคุณพี่หนุ่ยด้วยนะคะ แท้จริงคือสาวตัวดำจำแจวปลาร้าเป็นคันแท้ดาวมาขึ้นเวทีสมบทเป็นนางลงจากเวทีคืนนี้ก็คือภาพเก่าเป็นสาวบ้านเฮาที่ดินถิ่นท้องนา รับบทดาราที่สมกับหาราคาแพงแท้แค่การแสดงเพลงโชว์ราตรีแค่นี้ละนะ คืนนี้จบลงก็คงกลับไปใส่ชุดเช้านะสมกับฉายาที่คนเรียกว่าดาราคืนเดียวสมกับฉายาที่คนเรียกว่า นางฟ้า คืนเดียว
เอาขออนุญาตประกาศจะน้อยพี่น้องครับหลายขั้นรอบนี้ครับนิสสันนะครับหนึ่งขอไข่ทอทหารเจ็ดห้าสองสี่กรุงเทพมหานครนะครับโตโยต้ากอไก่คอควายเจ็ดห้าห้าเก้าระยองและก็แท็กซี่นะครับทอทหารหอหีบเก้าหกห้าสี่กรุงเทพมหานครทั้งสามคันขยับรถท่านด่วนเลยครับ เอาฟังครับในฉากที่สองบนม้วนพี่น้อง
อกุศลคนเฮามี มีผัวดองย่อมใจเปลี่ยน ว่าหาไปไปกินเปื่อนเปื้อนเยาก็อยู่เป็น มีแต่ความรักเล่น บ่เห็นปองผู้ทอดตา กำค่อยตาใส่แน่นเพลง แห่งวันเริ่มบ่ ตายแล้วเกินมามีตาย ให้คำดีพี่น้องเรา แฟนแฟนเก่าผู้ฟัง สั่งว่าน้ำแต่เก่าเสื่อม อย่าเครื่องตองผู้ลองลำ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย อกุศลคนเฮามีหากมีอยู่บ่คือกัน แนวบาปไผบุญมันแต่งกันบ่มีใดคือจังผู้ขาย่ายอินนี่แล้วพี่น้องเอ้ยสุมือสุวัน มีแต่เรื่องกลุ้มใจใหญ่ๆสิบบ้านซาห้าบ้านเลือ เขากะสากันลือว่าลูกสาวมียายอินน่ะเล่นเบาเฮือนเดียวกันค่อยละใจบดีพี่น้อง
มาสั่งว่าเถอะ
เขาเขาบอกไปก็ได้ทอง ไปคนนั้นมุ้ยเทีย้เนี่ย
โอ ยจังใดก็ตามแต่พี่น้องเอ้ยแนวคอยอยากหูจักมันเถาะเอิ้นลูกสาวมาถามข่าวบอกกันนะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ
พิมพ์ เรียกการงานว่างไว้ออกมาหาแม่ก่อน
เออเออเออ
ยายอินมีเรื่องหอนออกมาเว้าสู่ฟังมาแล้วล่ะมาเร็ว
ฉากนี้นะป้าพี่น้องท่านผู้สูงเกียรติมาพบกับสาวนวลพิมพ์ คำขึ้นมือนีมอบหน้าที่กับนางเอกสาวเสียงแจ๋วน้องแต้วสุกัญญารับบทบาททำการแสดง